คุณคงรู้จัก Bakery Music แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Bakery Music วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวและประวัติของ Bakery Music กันครับ Bakery Music เป็นค่ายเพลงชื่อดังในช่วงยุค 90 ก่อตั้งขึ้นในปี 2537 โดยบอยโกสิยพงษ์ กมลสุโกศลแคมป์ สมเกียรติอริยชัยพานิช และสาลินีปัญญารชุน จุดเริ่มต้นของ Bakery Music เริ่มจากสมเกียรติอริยชัยพานิชหรือ C นักรีมิกเพลงจาก Smile Radio ที่เริ่มโปรเจกต์ C-Mix กับค่ายมูเซอร์ของจิกประภาสชนสรานนท์ ต่อจากนั้นสมเกียรติได้รู้จักกับสุกี้กมลสุโกศลแคมป์จากเอื้องสารินีปัญญารชุน หนุ่มลูกครึ่งที่จบด้าน sound engineer จากอเมริกา โดยเขาเคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับวง TKO ในสังกัดค่ายคีตาเรคคอร์ด และต่อมาเขาก็ได้รู้จักกับบอยชวินโกศิยพงศ์นักแต่งเพลง สมเกียรติจึงขอให้บอยช่วยเขียนเพลงใหม่ให้ และทำงานด้วยกันเรื่อยมาจนถึงอัลบั้มชุด Volume 10 และได้ป๊อตธนชัยอุดชิน หรือป๊อต Modern Dog มาร้องเพลงลมหายใจให้กับอัลบั้ม Volume 10 ของสมเกียรติ ก่อนที่เขาจะออกอัลบั้มแรก และเพลงลมหายใจก็กลายเป็นเพลงดังในช่วงเวลานั้น จากนั้นพวกเขาจึงรวมตัวกันและเปิดบริษัท Production House เพื่อรับทำเพลงโฆษณาในชื่อ Bakery Music โดยบริษัทมีสถานที่ตั้งอยู่ใจกลางสยามสแควร์ที่มีร้านเบเกอรี่ตั้งอยู่หลายร้าน ชื่อ Bakery Music จึงถูกเลือกมาตั้งเป็นชื่อของค่ายเพลง และอีกเหตุผลหนึ่งคือฟังแล้วรู้สึกความเป็น homemade และเป็นชื่อที่จดจำง่าย โดยสารินีปัญญารชุน รับหน้าที่เป็นฝ่ายจัดการทั่วไป จากนั้น Bakery Music ก็ได้ออกผลงานอัลบั้มแรกของค่ายคือ Modern Dog โดยมีเพลงดังอย่างบุษบาและก่อน และได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี และประสบความสำเร็จอย่างสูง ในฐานะค่ายเพลงใหม่ Modern Dog ได้เข้ามาเป็นศิลปินวงแรกของค่าย Bakery Music จากการประกวดดนตรีในระดับอุดมศึกษา Coke Music Award และเป็นแชมป์วงสตริงจากเวทีนี้ จึงได้รับการชักชวนจากสุกี้ หลังจากความสำเร็จจากอัลบั้มชุดแรกของ Modern Dog พวกเขาได้ออกมินิอัลบั้มศิลปินหน้าใหม่คือ Joey Boy ด้วยแนวดนตรีฮิปฮอปแรปพร้อมกับซิงเกิลแรกรักคุณเข้าแล้วของบอยโกสิยพงษ์ตามออกมา และก็ประสบความสำเร็จอีกเช่นเคย จนทำให้ค่าย Bakery Music กลายเป็นคลื่นลูกใหม่ที่สร้างความแตกต่างจากแนวเพลงกระแสหลักในเวลานั้น และส่งผลให้เกิดค่ายเพลงเล็กๆขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก หลังจากซิงเกิลแรกอย่างรักคุณเข้าแล้วโด่งดัง และเป็นที่รู้จักกันไปทั่วแล้ว เบเกอรี่ก็ไม่รอช้าได้ปล่อยเพลงต่อมาคือฤดูที่แตกต่าง หรือ Season Change ที่ขับร้องโดยนพพรชำนิ และได้ทำซิงเกิลรีมิก7เวอร์ชันของเพลงนี้ออกมาวางจำหน่ายอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการเพลงไทยที่มีการออกซิงเกิลในรูปแบบรีมิกซ์ที่ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของวงการเพลง และตลอดในช่วง 3-4 ปีแรกของ Bakery Music ทางค่ายได้ปั้นศิลปินหน้าใหม่ พร้อมแนวเพลงใหม่ๆให้กับวงการเพลงไทยอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นโจอี้บอย แรปจรวดที่เป็นฮิปฮอปรายแรกๆของเมืองไทย ออนอารี จุฬารักษ์ ราชินีกรันหญิงคนแรกของไทย โป้โยคีเพย์บอย ป๊อปอินดี้และท่าเต้นอันยียวนที่เป็นเอกลักษณ์ วงพอด ป๊อปร็อกสบายๆ โดยมีเพลงดังอย่างที่ว่างและข้อความ Soul After Six วงดนตรีแนวโซลกับเพลงก้อนหินละเมอ T43 ป๊อปสบายๆกับเพลงลมหนาว รวมทั้งโปรเจกต์ Bakery Sampler ที่เป็นต้นกำเนิดให้กับวงร็อกชื่อดังอย่าง Silly Fools ต่อจากนั้น Bakery Music ก็สร้างปรากฏการณ์ด้วยยอดขาย 1 ล้านตลับจากศิลปินโจอี้บอยกับอัลบั้ม Fun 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 ในปี 2539 แต่ด้วยณในขณะนั้นสภาพเศรษฐกิจเมืองไทยกำลังย่ำแย่ จึงส่งผลกระทบให้เบเกอรี่ต้องลดค่าใช้จ่าย และในขณะเดียวกัน เอื้องสารณีปัญญารชุนก็ขอลาออกโดยจะทำงานกับเบเกอรี่เป็นปีสุดท้าย หลังจากวิกฤตทางด้านการเงินในปี 2541 ทาง Bakery Music ได้เปิดบริษัทจัดจำหน่ายขึ้นมาเองในชื่อ Taxi Distribution และปรับเปลี่ยนผลงานให้อิงกับตลาดมากขึ้น และได้เปิดตัววง POP ที่นำโดยนพ พรชำนิออกวางตลาด พร้อมทั้งเปิดค่ายย่อยในชื่อ Dojo City ที่เน้นขายกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะ โดยมีการเปิดตัวศิลปินหญิงดูโอคู่แรกอย่าง Nice ซึ่งเป็นซีดีอัลบั้มแรกของประเทศไทยที่มีการออกแบบปกให้เป็น Enhanced CD นอกจากนี้ยังเปิดธุรกิจทางด้านสิ่งพิมพ์คือนิตยสารแคทและมังงะแคทตามมาอีกด้วย ต่อมาในปี 2543 Bakery Music ก็ยังคงประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก จนในที่สุด Bakery Music จึงตัดสินใจควบรวมกิจการเข้ากับ BMG Entertainment International Asia Pacific และได้ทำงานเพลงออกสู่ตลาดโลกมากขึ้น รวมถึงการนำเพลงจากต่างประเทศเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย โดย Bakery Music ยังคงเป็นผู้ควบคุมดูแลคุณภาพเช่นเดิม ต่อจากนั้นในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในปี 2544 กับ Bakery The Concert นับเป็นประวัติศาสตร์ของวงการเพลงไทยที่คลื่นวิทยุอย่าง 104.5 Fat Radio และคลื่นวิทยุในเครือ Click Radio ร่วมกันจัดคอนเสิร์ตให้กับทางค่ายเพลงที่ Impact Arena เมืองทองธานี โดยเป็นการรวมศิลปินทุกคนที่เคยออกผลงานกับ Bakery Music ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงวันจัดคอนเสิร์ต และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม และการแสดงบนเวทีก็ยาวนานกว่าหลายชั่วโมง และในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ทางค่ายได้เปิดตัววงภูที่มีน้อยกฤษดาสุโกศลแคมป์น้องชายของสุกี้เป็นนักร้องอีกด้วย ต่อจากนั้น BMG Entertainment ได้ควบรวมกิจการเข้ากับ Sony Music Entertainment และเกิดบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า Sony BMG Music Entertainment และต่อมาทาง Sony ก็ได้ซื้อหุ้นจากทาง BMG ทั้งหมด 100% และเปลี่ยนกลับมาเป็น Sony Music Entertainment แบบเดิม โดยทาง Tero Entertainment ก็ได้ทำการถอนหุ้นออกไป จึงทำให้ Bakery Music กลายเป็นหนึ่งในค่ายย่อยในสังกัด Sony Music ไปโดยปริยาย และในตอนนั้นสุกี้และบอยก็ได้ขอลาออกจากการเป็นผู้บริหาร เพราะเกิดปัญหาในข้อตกลงเงื่อนไขสัญญากับทางบริษัท Sony ที่เสนอให้ เช่น ลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดของ Bakery Music จะต้องตกมาเป็นของ Sony ทั้งหมด และเงื่อนไขอื่นๆอีกมากมาย ส่วนสมเกียรติยังคงอยู่ช่วยบริหารค่ายอยู่พักหนึ่ง และก็ได้ลาออกในเวลาต่อมาเช่นกัน โดยบอยและสุกี้ได้ออกไปก่อตั้งค่ายเพลงใหม่ในชื่อ Love is Entertainment และสุกี้ได้หันไปทำรายการทีวี ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา Bakery Music ดำเนินกิจการมาได้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย รวมทั้งได้ปั้นศิลปินต่างๆ อย่าง Modern Dog บอยโกสิยพงษ์ โจอี้บอย Groove Rider และอีกหลายๆวง จนได้รับความสำเร็จอย่างสูงสุด รวมถึงการมีคอนเสิร์ตใหญ่หลายครั้ง โดยเฉพาะคอนเสิร์ตใหญ่ของบอยโกสิยพงษ์ในอัลบั้มชุด Million Way to Love Part 1 ซึ่งบัตรทั้งสองรอบถูกจำหน่ายหมดลงอย่างรวดเร็ว และคอนเสิร์ต B-Day Bakery Music Independent Day ในโอกาสครบรอบ 10 ปีของ Bakery Music ที่ได้รวบรวมศิลปินของค่ายเอาไว้มากที่สุด จัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งชาติ และศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่ และได้เปิดตัวศิลปินกลุ่มใหม่ในชื่อ B5 ซึ่งประกอบไปด้วยเบนชลาทิศ คิวสุวีระ โตศักดิ์สิทธิ์ เค้กอุทัย และมาเรียมคารารี ซึ่งเป็นการนำเพลงต่างๆของ Bakery Music มาเรียบเรียงใหม่ในสไตล์ของ B5 และก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี รวมถึง A Day มีการจัดทำนิตยสารเฉพาะกิจในชื่อ 375 องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งเป็นนิตยสารที่รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ Bakery Music ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจนกระทั่งปีที่ 10 ออกมาจำหน่ายเป็นจำนวน 10 เล่ม เป็นเวลา 10 เดือน โดยมีการวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ในปี 2547 ในราคาเล่มละ 100 บาท และในปัจจุบัน Bakery Music ก็อยู่ภายใต้การบริหารงานของ Sony Music Operating ประเทศไทย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ
เรื่องราวของ Bakery Music
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อ